เฮ้ยครั้งที่แล้วผมยิงเข้านะครับ อย่าให้คุย เมื่อวันพุธที่ผ่านมาไม่ใช่วันพุธก่อนหน้านั้นผมไปเล่นฟุตบอลแล้วบอลลอยมาบอลลอยมาบอลลอยมาผมโดดปุ้ง อยากจะบอกว่าเข้าประตูนะครับผมทำประตูได้ในนัดนั้น แล้วอีกประมาณชั่วโมงครึ่งต่อมา ผมวิ่งไปชนกับพี่คนไหนสักคนหนึ่งแล้วขาพลิกจนบัดนี้ผมยังไม่สามารถเตะฟุตบอลได้เลย โอ้ยมันไกลหัวใจอีกเยอะ ตอนนี้เราพูดเหมือนเท่เลยแต่ไปถึงภาพในสนามดิ้นเป็นหมาเลย โอเคหยุดเรื่องฟุตบอลหยุดเรื่องน่องลั่น กลับมาอยู่ในคอนเสิร์ตกันดีกว่า ผ่านมาแล้วหนึ่งปีเพลงที่จบไปเมื่อกี้ดีอย่างไร แม่ ผ่านมาแล้วหนึ่งปีครับ พี่อย่าเพิ่งบิวเศร้าสิผมเพิ่งเปิดคอนเสิร์ตเอง ใครบิวเนี่ย
So real like you do.
เขินนะ
Just want a smile as well. But your eyes say everything without a single word. 'Cause there's something in the way you look at me. It's as if my heart knows you're the missing piece. You make me believe that there's nothing in this world I can't be. I never know what you see, but there's something in the way you look at me. If I could fix some moment in my mind, the second that you touch your lips, I like to stop the clock, make time stand still. 'Cause baby, this is just the way I always wanna feel.
'Cause there's something You the missing piece. You made me believe that there's nothing in this world I can't be. I never know what to the way you look at me. I don't know how why I feel different in your eyes. All I know is it happened.
โอ้โหนั่งดูเพลินไปหน่อย มีบางช่วงนะเสียงกรี๊ดดังผิดปกติ แค่เดินผ่านเฟรมไปแวบเดียว คืออะไรยังไง อะไรนะครับ อ๋อ แหมเปิด วี ที อาร์ อย่างนี้ผมส่งไปเพลงต่อไปไม่ถูกเลย ลืมหมดเลยหนึ่งปีแล้วใช่ไหมตั้งแต่ผมออกจากบ้านมาแล้วก็ มาเจอกัน ใช่ป่าวะ หรือเพิ่งออกจากบ้านมาวะ ซิงเกิลกำลังจะมีหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่ใช่นะก็หนึ่งปีผ่านมาแล้วนะครับผมก็ เจอเขาเรียกว่าเรื่องราวอะไรมามากมายก็ทุกคนก็จะได้เห็นคชาในหลายๆแง่มุมทั้ง ทั้งด้านที่มันดีแล้วก็ด้านที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็อะไรที่มันไม่โอเคก็อยากจะให้ ก็อยากให้ทุกคนรับรู้ว่าคชาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาหนึ่งคน อะไรที่มันไม่ดีก็ถ้ามันลืมได้ก็ลืมมันไปแต่แต่ถ้ามันยังลืมไม่ได้ก็ต้องค่อยๆใช้เวลาแล้วกันนะครับ ผมรู้ต้องต้องมีมั่งแหละแบบงอนคชาแล้วก็ไม่ไม่ไม่ยุ่งแล้วไม่ตามแล้ว ต้องมีต้องมีมันต้องมีในนี้ต้องมีผมเชื่อ ผมเชื่อผมเชื่อแบบไม่เอาแล้วเบื่อแล้วมีมีมีแน่ๆ ไม่ไม่ไม่งอนป้า ไม่งอน ไม่มีไม่เคย ก็อยากจะบอกว่านี่แหละครับมันมัน มันถึงเป็นสีสันของชีวิตนะถ้ามี มีเรื่องดีๆบ้างมีเรื่องร้ายๆบ้างตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาแล้วพวกเราก็ยังมาอยู่กันตรงนี้ หนึ่งปีผ่านมาเนี่ยทุกคนได้เห็นคชาในหลายๆแง่มุมมากรู้เลยว่าบางคนรู้เลยว่าคชาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเวลานี้ทำอะไรใช่ไหม ข้างหน้าบอกไม่เว้ย คชาชอบกดไลค์ลูกสาวใน อินสตาแกรม มันเป็นเรื่องปกตินะมัน ผมว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะสำหรับผมเกิดมาเพื่อผม ผมไม่สามารถเดินไปส่องสาวๆตามสยามได้ ผมทำไม่ได้ตอนนี้ ข้างหน้าบอกสาวเหลือน้อย ตายแล้วตะกี้พูดถึงเรื่องอะไรเรื่องอ่าเรื่องชอบไม่ชอบรู้ว่าคชาชอบอะไรไม่ชอบอะไรใช่ไหมครับ รู้เฮ้ยอยู่กันมาปีนึงแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องเพลงเนี่ยคชาเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว เป็นคนชอบฟังเพลงช้าๆ สบายๆคชาพูดตรงๆนะคชาเป็นคนชอบฟังเพลงเศร้า ผมว่าฟังแล้ว ก็ก็ใช่ไงรู้แล้วคนที่ไม่รู้ก็มีใช่ไหม ใครไม่รู้บ้างยกมือเลยผมจะรักคนนั้นมากเยี่ยม ทันทีเลย ก็มีบทเพลงที่ชอบฟัง ชอบร้อง อยากจะมาถ่ายทอดให้ทุกๆคนได้ฟังกันเพราะว่าอ่านี่ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของคชา อยากจะ